เทพเจ้ากวนอูคือใครมีประวัติอย่างไรมีกี่ปาง การนับถือกวนอูเริ่มขึ้นเมื่อใด คติการนับถือกวนอูเป็นเสมือนดั่งประหนึ่งเทพเจ้านั้นมีที่มาเริ่มต้นเมื่อคศหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ในสมัยราชวงศ์ซ่งรัชสมัยซ่งฮุยจงฮ่องเต้โดยได้พระราชทานอวยยศบรรดาศักดิ์ให้กวนอูเป็น จงฮุยกงหมายถึงเทพผู้ภักดีนับตั้งแต่นั้นมาในทุกราชวงศ์หลังจากนั้นคือ ราชวงศ์หยวนหมิงและชิงก็ได้มีการถวายบรรดาศักดิ์ให้แก่กวนอู จนมีฐานะเป็นดั่งเทพเจ้าองค์หนึ่งของจีน ชาวบ้านทั่วไปจะเคารพเทิดทูนกวนอูเป็นอย่างสูงและมักเรียกท่านว่า กวนเซิ่งตี้จวินกวนกงกวนตี้กวนเหล่าเย่กวนเอ้อเย่และกวนเอ้อเกอ เป็นต้น ด้วยเหตุนี้เองทำให้ในประเทศจีนมีศาลเจ้าของกวนอูเป็นจำนวนมาก และยังแพร่หลายในไต้หวันฮ่องกงรวมทั้งในประเทศต่างๆทั้งในเอเชียและยุโรปที่มักจะมีศาลกวนอูอยู่ตามแหล่งชุมชนชาวจีนทั่วทุกมุมโลก ประวัติศาสตร์จริงของกวนอู ในประวัติศาสตร์จริงของกวนอู เป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในปลายราชวงศ์ฮั่นและสมัยสามก๊กที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันดี กวนอู กวนอวี่มีชื่อรองว่ากวนหวินช้างเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหก จีนศักราชอิงฮีปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสาม ในรัชสมัยของพระเจ้าฮั่นฮวนเต้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนที่ เจ็ด จีนศักราชคิงเซ้งปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบสอง ในรัชสมัยของพระเจ้าฮั่นเฮียนเฮนเป็นชาวอำเภอไก่เหลียง ลักษณะตามคำบรรยายในวรรณกรรมสามก๊กกวนอูเป็นผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ เก้า ฟุตจีน หรือประมาณ หกศอก ใบหน้าแดงเหมือนผลพุทราสุกในตายาวรีคิ้วดั่งหนอนไหม หนวดเครางามถึงอกมีง้าวรูปจันทร์เสี้ยวยาว สิบเอ็ด ศอกหนัก แปดสิบสอง ชั่ง เป็นอาวุธประจำกายเรียกว่า ง้าวมังกรเขียว หรือง้าวมังกรจันฉงาย เชี่ยวชาญและเก่งกาจวิทยายุทธ จงรักภักดีกตัญญูรู้คุณมีคุณธรรมและซื่อสัตย์เป็นเลิศ กวนอูได้เข้าร่วมสัตย์สาบานเป็นพี่น้องกับเล่าปี่และเตียวหุยจากนั้นมา ก็ได้ออกสู้รบทำศึกด้วยความห้าวหาญ และมีส่วนช่วยให้เล่าปี่ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งก๊กสู่จกก๊ก วีรกรรมต่างๆในสมัยสามก๊กของกวนอูเป็นที่เล่าขานสืบทอดต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนสร้างความประทับใจให้แก่ชาวจีนอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น เมื่อภาพลักษณ์แห่งกวนอูได้สะท้อนผ่านงานทางด้านศิลปะทั้งจิตรกรรม และประติมากรรมจึงมักปรากฏรูปของกวนอูในบุคลิกของขุนศึกผู้เหี้ยมหาญ และซื่อสัตย์ส่วนใหญ่แล้วจะสร้างกวนอูมีใบหน้าสีแดงหนวดเครายาวจรดอก สวมอาภรณ์สีเขียวมีใบหน้าที่กล้าหาญและดุดัน ภาพแห่งกวนอูในฐานะของเทพเจ้าแห่งสงคราม จึงเป็นสัญลักษณ์สิริมงคลในความหมายของการต่อสู้ชิงชัย และมักสวมชุดเกราะห้ามังกร พร้อมง้าวมังกรเขียวงานศิลปหัตถกรรม เกี่ยวกับกวนอูจึงมีรูปแบบ และลักษณะที่ไม่เหมือนกัน และได้รับการกราบไหว้บูชาในความหมายที่แตกต่างกันไปด้วย คือ ลี่กวนกงหรือกวนอูยืน ลี่กวนกงหรือกวนอูยืน เป็นคำเรียกรูปเคารพกวนอูในท่ายืนสองตาเขม็งเพ่งมองไปเบื้องหน้า อาความมักจะถือง้าวมังกรเขียวไว้ข้างกายมีท่วงท่าที่องอาจงามสง่าพร้อมออกศึก นับเป็นรูปเคารพกวนอูที่พบเห็นกันมากที่สุด และได้รับการประดับบูชาไว้ตามอาคารบ้านเรือน และบริษัทสำนักงานปกติแล้วจะต้องวางรูปกวนอูยืนในตำแหน่งที่หันหน้าออกหน้าบ้าน แต่จะไม่วางไว้ตรงหน้าประตูทางเข้า โดยจะวางไว้บริเวณภายในบ้านแล้วค่อยหันหน้าออกสู่ด้านนอก เชื่อกันว่าจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายนานาและภัยอุปสรรคทั้งมวลให้ผ่านพ้นไป เพราะหากมีสิ่งชั่วร้ายใดๆเข้ามาสู่ประตูบ้านแล้ว เมื่อเห็นรูปกวนอูยืนอยู่ด้านในก็จะหลีกลี่หนีไปไกลแสนไกล ชี้มากวนกงหรือกวนอูขี่ม้า ชี้มากวนกง หรือกวนอูขี่ม้าเป็นรูปกวนอูในท่าควบขับบนหลังม้าที่กำลังโผนโจทยาน เป็นท่วงท่าก่อนออกทำศึกสงคราม ดังนั้นการวางรูปเคารพกวนอูในแบบลักษณะนี้ จะเท่ากับการประกาศศึกกับศัตรู ปกติแล้วนิยมตั้งรูปกวนอูในท่าควบขับบนหลังม้าเพื่อสะท้อนถึงความหมายของการ ต่อสู้แข่งขันทางธุรกิจการค้าหากตั้งประดับไว้ก็จะประสบชัยชนะเหนือคู่แข่งทั้งปวง กวนกงเยตูหรือกวนอูอ่านตำรายามราตรี กวนกงเยตูหรือกวนอูอ่านตำรายามราตรี เป็นรูปกวนอูในท่าอ่านตำรา อันหนึ่งถือตำราหนังสือม้วนพับไว้อีกมือหนึ่ง จะลูบเคราในลักษณะท่วงท่าสมาธิ ระหว่างการอ่านตำรา ดังนั้นการวางรูปเคารพกวนอูในลักษณะแบบนี้ จะเป็นเคล็ดในความเชื่อว่าหากตั้งไว้ ณ ตำแหน่งของการศึกษาตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ก็จะทำให้ประสบชัยชนะในการศึกษาเล่า เรียนและสามารถสอบแข่งขันเข้ารับราชการได้ดั่งใจปรารถนา ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าเวลาจะพ้นผ่านไปนานนับร้อยนับพันปี ความเชื่อความศรัทธาในเทพเจ้ากวนอูที่มีฐานะเสมือนหนึ่ง เทพแห่งความซื่อสัตย์ เทพเจ้าโชคลาภ และเทพแห่งสงคราม จึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์สิริมงคลที่หยั่งรากฝังลึกอยู่ในคติความเชื่อของชาว จีนมาทุกยุคทุกสมัย และเป็นที่สักการบูชามาตราบจนปัจจุบัน เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์โชคลาภบารมี เทพเจ้ากวนอูในวรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊ก เป็นผู้มีจริยธรรมในด้านความซื่อสัตย์และความกล้าหาญเหนือกว่าผู้ใดในใต้หล้า จึงได้รับการยอมรับการยกย่องสรรเสริญจากผู้คนทั่วผืนแผ่นดินจีน ทำให้ท่านได้ก้าวข้ามจากการเป็นสามัญชน คนธรรมดาให้กลายมาเป็นเทพเจ้า ผู้คนโดยทั่วๆไปจะเคารพบูชาเทพเจ้ากวนอูด้วยความดีงามสี่ประการคือ ความซื่อสัตย์คุณธรรมความกตัญญูรู้คุณ และความกล้าหาญส่วนในลัทธิเต๋า ก็ยกย่องให้ท่านเป็นเซียนแห่งความจงรักภักดี และพุทธศาสนาฝ่ายมหายานก็ยกย่องท่านให้เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเรียกว่า พระสังฆารามโพธิสัตว์ หรือเจียหลานผูซา สำหรับประวัติความเป็นมาของท่าน วิธีการเคารพบูชาบทสวดปังบูชาและศาลเทพเจ้ากวนอูในประเทศไทยนั้น มีรายละเอียดดังนี้ วิธีการเคารพบูชาเทพเจ้ากวนอู การเคารพสักการเทพเจ้ากวนอนูหรือเทพเจ้ากวนกงนั้น เป็นประเพณีที่นิยมทำกันมานานหลายพันปีแล้ว ซึ่งคติความเชื่อก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น ไม่ได้มีข้อกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดตายตัวแต่ส่วนมาก นิยมสักการะด้วยน้ำชาหรือสุรารวมทั้งอาหารคาวหวานและผลไม้ ในลัทธิเต๋าอาจจะเซ่นไหว้ด้วยอาหารคาวหวาน แต่หากเป็นชาวพุทธนิกายมหายาน จะนิยมเซ่นไหว้ด้วยอาหารเจและผลไม้ และบางครั้งยังมีการเซ่นไหว้ม้าเซ็กเทา ซึ่งเป็นม้าคู่ใจของเทพเจ้ากวนอูด้วยพืชผักและผลไม้ต่างๆอีกด้วย ขั้นตอนในการไหว้ เทพเจ้ากวนอู ปกติแล้วนั้นควรเคารพสักการะท่านที่กง พ่อปู่ฟ้าหรือปู่สวรรค์ ก่อนแล้วจึงไหว้พระประธานในศาลเจ้านั้นๆ แต่หากทำการกราบไหว้บูชาท่านที่บ้านก็ให้ทำได้เลย ให้เตรียมจัดของไหว้ทุกอย่างด้วยความประณีตมีจิตตั้งมั่นมีสมาธิ ไม่ต้องรีบร้อนเช็ดจานชามให้สะอาดก่อนจะจุดธูปสามดอก และเทียนแดงแล้วกล่าวคำอวยพรและอย่าลืมเติมน้ำมันในตะเกียงด้วย รอจนธูปหมดดอกจึงลากระดาษไหว้และนำไปเผา แล้วเก็บของไหว้กลับมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ทุกวันที่ สิบสาม เดือน ห้า ของทุกปีตามปฏิทินจีน ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของเทพเจ้ากวนอูก็จะมีการกราบไหว้บูชาท่าน ตามประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตกาล คำขอพรเทพจากกวนอู ข้าพเจ้าแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด อาศัยอยู่บ้านเลขที่ขอกราบอัญเชิญองค์เทพเจ้ากวนอู โปรดเสด็จลงมารับเครื่องสักการบูชาทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อรับแล้วก็ขอได้โปรดให้พรแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวประสบแต่สรรพสิ่งมงคล อุดมโชคลาภขอโปรดอภิบาลรักษาให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง และสิ่งอัปมงคลทั้งหลายอย่าได้มาแผ่วพานขอจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลมีความก้าวหน้าสมความปรารถนาด้วยมงคลทั้งปวง มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ และมีความสุขตลอดไปเทอญ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา